สวัสดีจ้า สวัสดีสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้ออกจากโรงพยาบาลมาแล้ว เว้าแฮงบ่ทันได้ดอกยังเมื่อยอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็อยากอยากส่งงานเนาะ อยากส่งงาน ไปสไปไกลก็บ่ทันได้ดอก ถ่ายอ้อมแอ้มแถวนี้ล่ะพี่น้อง พอได้ส่งงานพี่อยู่ อยู่บรรยากาศหน้าบ้านนี่แหละพี่น้อง ฝนบ่ตก ฝนบ่ตกหลายมื้อแล้ว ยังเมื่อยๆอยู่ออกจากโรงพยาบาล ถึงว่าสิสิบ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง แบบว่าหมอตรวจแล้วหยังแล้วก็บ่บ่ได้เป็นอิหยังแต่ว่าหั้นความเมื่อยก็มันก็ยังมีอยู่ไปนอนโรงพยาบาลเนาะกินข้าวก็บ่แซ่บ เขาให้กินข้าวก็บ่แซ่บหรอกพี่น้องข้าวโรงพยาบาลมันจืด มันบ่ถูกปากเรามันก็เลยกินบ่แซ่บก็เลยพลอยเฮ็ดให้เมื่อยไปนำ นอนก็บ่เต็มอิ่ม เดี๋ยวก็พยาบาลมาหมอมาเลยกลายเป็นแบบว่า ไปไปนอนโรงพยาบาลแทนที่สิสิหายเมื่อย กลับเมื่อยเข้ากว่าเก่า หาวนอนพี่น้องก็อยากนอนอยู่เพราะว่ายา ยาบางตัวมันเฮ็ดให้ง่วง แต่ว่าพยายามฝืนเจ้าของบ่ให้บ่ให้หลับ มันหลับหลายแล้วมันจม มันนอนแล้วมันจมแหมพี่น้อง อยากมานั่งหั้นเดะ อยากมานั่ง อยากมาลงคลิป อยากทำงานน่ะนะ จั่งว่า สิเมื่อยเมื่อยแหน่จักหน่อยก็ทนฟังเอาเด้อพี่น้อง ฟังเสียงนกเสียงกาเสียงไก่ แต่ว่าให้นอนอีหลีก็บ่หลับเดะพี่น้องเอ้ย ฝนมาตกสองสามมื้อแล้วก็เฮ็ดให้ดินแห้งพี่น้อง โอ้ยแมงมีก็หลายคักหลายแน่ ลงจากคลิปเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่เขาชมคลิปจ้า